ก็อยู่กับปาอีกแล้วนะครับผมกับอากาลิโกคลินิกนะฮะก่อนปีใหม่นี้ทุกคนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเที่ยว เราต้องหล่อเราต้องสวยนะครับ ทีนี้อากาลิโกคลินิกเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาทำที่นี่เลยนะครับ กับตัวแรกนะครับผมเป็นตัวมินิออร่าครับผมเป็นตัวทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนสวยงามนะครับผมจากราคาเต็ม 2,000 บาทลดเหลือเพียง 999 บาท 1 คนต่อ 1 สิทธิ์นะครับทุกคนคุณว่าว้าวหรือยังครับ ผมว่ายังมีโปรที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับการทำหน้าใสนะครับ ชื่อว่าตัว Going Bright นะฮะทุกคนก็คือจากราคาเต็ม 2,500 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาท เช่นกันครับ คือง่ายๆ ผมบอกเลย 2 ตัวนี้ผมทำมาตลอด แล้วพอโปรมันมานะ ผมอยากเชิญชวนทุกคนนะมาลองทำก่อนปีใหม่ เพราะว่าโปรนี้จะอยู่ถึงแค่เพียงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะทุกคน ถ้าไม่ทำนี่คืออด หรือสำหรับใครนะที่เป็นสมาชิกของอาการิโกคลินิกอยู่แล้ว แต่ไม่เคยทำสองตัวนี้เลย ก็สามารถทำได้นะ ก็ได้รับโปรโมชั่นนี้เหมือนกัน 999 บาท ยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเสริมสวยเสริมหล่อก่อนปีใหม่กันนะครับแล้วยังไงเจอกันนะครับทุกคน โปรโมชั่นดีขนาดนี้ห้ามพลาดนะที่อาการิโกคลินิกทุกสาขาเลยนะครับผม ขอบคุณครับ